หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ช่วงนี้ทางช่องจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเหล็กไหลชนิดต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง กันเป็นซีรีส์เลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนเสียละครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของเหล็กไหลชนิดใดนั้น ก็ขอเชิญติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม เหล็กไหลย้อย เหล็กไหลชนิดนี้เป็นเหล็กไหลที่มีขนาดใหญ่มาก มีขนาดตั้งแต่เท่ากำปั้น ไปจนถึงขนาดโอ่งก็มี จะมีสีดำอมแดง สีน้ำเงิน บางทีก็เป็นสีรุ้ง จะมีลักษณะคล้ายกับเทียนที่ถูกไฟลน และจะงอกออกมาได้เรื่อยๆ แต่จะงอกออกมาเป็นเม็ดๆหรือเหมือนกับหยดเทียน เชื่อกันว่าวิญญาณที่อยู่ภายในเหล็กไหลชนิดนี้นั้น จะเป็นพวกคนธรรพ์ เจ้าป่า หรือพวกลับแล ส่วนวิญญาณที่ประจุนั้นจะเป็นวิญญาณของพระฤาษีที่บำเพ็ญเพียรภาวนาจนตบะแก่กล้ามากๆ นอกจากนี้แล้วยังมีเหล็กไหลย้อยอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งจะมีสีดำหรือสีเทา ไม่แวววาว มีลักษณะเปราะกรอบเหมือนเหล็กผุ เป็นเหล็กไหลที่ตายซากแล้ว ไหลย้อยอยู่ตามซอกถ้ำอันลี้ลับ จะมีความยาวเป็นคืบเป็นศอก หรือเป็นวาก็มี จะไม่ยืดหรือหดได้อีก และจะไม่กินน้ำผึ้ง เชื่อกันว่าเหล็กไหลดังกล่าวได้ออกไปหากินน้ำผึ้งซึ่งอยู่ในสถานที่ใหม่และห่างไกล ธาตุขันธ์เดิมจะถูกทิ้งเอาไว้ เหมือนไม่มีชีวิตและจิตวิญญาณ ก็คือเหลือแต่ซากนั่นเอง บางทีก็มีพวกอสุรกายชอบถือโอกาสแอบแฝงอาศัยอยู่ เกจิอาจารย์ที่มีกิริยาคมสูงจนสำเร็จอัปปนาสมาธิมีพลังจิตแก่กล้า มักจะนำมาปลุกเสกให้เกิดอานุภาพเป็นเมตตามหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันจนถึงขั้นเป็นมหาอุดเลยทีเดียว แต่ถ้านำมาหลอมละลายด้วยไฟอาคมจะกลายเป็นของเหลวสีดำ มีความมันวาวเหมือนนิล ใช้หล่อหลอมสร้างเป็นพระพุทธรูป รวมไปถึงเครื่องรางต่างๆได้ดี มีอานุภาพโชคลาภแคล้วคลาด คงกระพันทำลายอาถรรพ์ทุกชนิด หากบูชาดีๆ จะสามารถเปลี่ยนเป็นสีต่างๆได้ตามแต่บารมีของผู้บูชาเอง